ฮัลโหลฮัลโหล นี่เป็นงานเลี้ยงบริษัทอะไรหรือเปล่าฮะ แล้วผู้บริหารเดินเข้ามาอย่างนั้นเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล รู้สึกอึดอัดเหลือเกิน โอ้ เอา ใครแอบชอบคนมีแฟนแล้วขอเสียงหน่อยนะ นิสัยไม่ดีนะเราอะ
ทำไมมีแฟนแล้วชอบไม่ได้เหรอ
อร่อยไหม
อร่อยร้านนี้อร่อย Check Mate ถ้าจ้างพวกเรามาอีกก็จะพาทุกคนไปกินเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราอยากขอบคุณร้านนี้มาก
ใช่ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราอ่ะจะได้ไม่ได้ลงร้านนี้แต่ว่าร้านนั้นอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเรา
ๆไม่เรา เออ
เราก็เลย เศร้าเล็กๆแต่ว่าเราก็มาประกาศสักดาเขารู้แล้วว่า Check Mate เป็นไงคะ Check Mate บอกเลยใครจ้างหนูมาอีกอ่ะเต็มที่
อยากตะโกนมากอ่ะเดี๋ยวไม่มีเสียงร้อง
โอเค ฮะ ถ้าจะหมั่นขนาดนั้นนะ
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเมาหาเรื่องเมาหาเรื่อง
อ่ะ โอ้ยมีเด็กเล็กด้วยเว้ย
เดี๋ยว
แหมทำอะไรก็ต้องคิดถึงหน้าน้องนะลูกนะ มีแฟนยังคะ งงเลยเกลียดเลยเนี่ยเกลียดเลยไอ้นี่ใครเนี่ย อ่ะ ไม่มีอกหักมีแหละไหนใครมีแฟนแล้วแต่แค่มากับแฟน หาว่าไป
เรารู้มันก็ต้องมีบ้างแหละ
ไหนใครมาคนที่จีบอยู่
หลายคู่หลายคู่หลายคู่
ร้อนกันเป็นแถวเดี๋ยวยกมือแล้วคนที่นั่งตักนี่ยังไง
อ๋อไม่ใช่ผิด
แอดมินบ้านหนูเหรอ ช่วงนี้อกหักว่ะ น่าสงสาร
เสียใจด้วยแอดมินบ้านหนูมีแฟนแล้ว
โอ้วันนี้วันวาเลนไทน์ ไหนพี่นิกอยู่ไหน
พี่นิกอยู่ไหน วันนี้นะคะแอดมินบ้านหนูปกติไม่ค่อยได้มาแฟนดุวันนี้มีงานพิเศษมาทำที่ Asiatique มาได้
ไหนแฟนไหนแฟน ทำอับอายขายหน้าศิลปินไหม
เราสวยๆมีแฟนแล้ว
เอางี้ ใครจะมายอมเป็นแฟนแอน อยากได้อะไรบอกหนู
เอาสิ
เออรู้สึกจะมีต่อคิว
เอาสิ
อยากได้เอม ยกให้
เดี๋ยว ผมเป็นของคุณแต่เมื่อไหร่
เธอไม่มีสิทธิ์พูดอะไร
ทำไม
เธอเป็นแค่แชมป์แต่เราได้แชมป์
เดี๋ยว ค่ะเพลงต่อไปเลยค่ะพี่เชิญค่ะมา
ทำเป็นลืมๆกันไปนะ
ลืมข้าม
ใครอยากเป็นแฟนแอนลงชื่อฝั่งนี้อย่ามายุ่งกับเขาเลยนะ
ค่ะสวัสดี
แก่ๆแล้วนะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ้าว
ส่วนนี้ถูกตัดออกไปแล้วนะฮะ
นี่ เนี่ยถ้าไม่ใช่ไม้สายเดินไปแล้วนู่นน่ะ
เออแล้วจะได้กลับมาไหมเนี่ยกวักมือเรียกคืออะไรมีไม้สายบอกอยู่
มาสิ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 
เอามาจริงเว้ย
มาจริงไปอีก
เออโอเคเอาอีกหนึ่งบทเพลงที่น่ามันๆแล้วกัน
เพลงต่อไป เดี๋ยวเพลงต่อไปมันหรือเปล่าไม่มันเบาๆ
ไม่ค่อยมันเลย
ชอบมาก
อยากเต้น
อยากเต้น
มีผับแถวนี้ไหม
อยากเต้น
เขาจ้างฉันมาร้องเพลง
อ่ะในทำเสียงเต้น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 
อะไร นี่เป็นอะไรเนี่ยกินอะไรมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแลกเปล่า
เอ้า ก็มีอยู่แล้วพูดอะไร เอาเป็นว่าน้องอยากร้องเพลงอะไร
ให้แค่ในเพลงแล้วจบนะจบนะ
เออโอเคเอาใช่ไหมบอกแล้วบอกกับฟรีกับน้องมากใครที่เห็นโอกาสและช่องทาง
เหมาะจะทำอะไรนะ
featuring
อ๋อได้ยินว่าเหมาะจะซีดตรง
feat โอ๊ยน้องยืนเขินอ้าวเสียงปรบมือให้น้องชายหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่มานะคะขอบคุณพรี ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นน้องที่รักของเอมนะ
ฉันก็รักของฉัน
เดี๋ยวแกจะรักอะไรขนาดนั้น เออเอาเป็นว่าไม่ยื้อไม่ยักไม่อะไรทั้งนั้นแล้ว
ไม่เยอะเพลงสุดท้ายดีกว่า
ฉันจะกลับบ้านไปนอนตีตูดตัวเองแล้ว ไหนใครไม่มีแฟนแล้วขอเสียงได้เลย